ครับผมสวัสดีครับผมเกษตรวิถีชาวบ้านก็มาเจอเลยแล้วครับผมคลิปนี้เนาะอ่าเราก็จะมาดูในรูปแบบของการคมนาคมเส้นทางการคมนาคมในรูปแบบของเส้นทางการคมนาคมชนบทครับผมเนาะอ่าเส้นทางการเกษตรครับผมอ่าเจอกันอีกแล้วครับผมนายสังเวียนวิจันทร์ครับผมต่อเนาะครับผมเนาะอ่าก็ฝากติดตามในรูปแบบของเอ่อช่องด้วยนะครับผมเนาะช่องเกษตรวิถีชาวบ้านครับผมใน YouTube ครับผมเนาะวันนี้เราจะมาดูนี่เลยครับผมเราจะมาดูนี่เลยครับผมเนาะอ่าทางครับทางทางดูทางครับผมนี่เลยอ่าทำสามเดือนสี่เดือนแล้วครับนี่ประมาณสามสี่เดือนครับผมนี่เลยอ่าดูการทำครับผมนี่งบประมาณเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้นะอ่าครับผมแต่ว่ารูปแบบของอ่าออเห็นแต่รถอบจ กับอบตมาครับผมอบตอ่ากุจับเนาะอ่าอยู่บ้านอ่าอะไรอ่ะบ้านท่าสามัคคีตำบลกุจับอำเภอกุจับครับผมนี่เลยอ่าเส้นทางก็ถนนนี่เลยครับผมเส้นทางดงบางดงธาตุครับผมเนาะไม่ใช่ดงบางเนาะอ่าเส้นทางดงธาตุเอ่อเส้นทางดงธาตุเอ่อหนองบัวลำพูครับผมโอ้น้องน้องบ้านน้อยลำพูไม่ใช่หนองบัวลำพูครับผมเนาะ <laughs> เหมือนกับไม่ใช่คนพื้นที่เลยครับผมมาดูนี้เลยครับผมเนาะโอ้เส้นทางนี่มันมันมันสุดยอดมากเลยครับผมเนาะทำงบประมาณก็ไม่รู้ว่างบประมาณพอหรือไม่พอครับผมเนาะหรือว่าฉุกละหุกหรือว่ามาทำแบบโดยด่วนครับผมเนาะมาดูนี่ครับผมโอ้ยสามเดือนเป็นหลุมเป็นบ่อครับผมเนี่ยโอ้ยดูครูขามากครับผมเนาะงบประมาณเท่าไหร่ก็ไม่รู้ครับงบประมาณส่วนกลางเอามายังไงก็ไม่รู้หรือว่างบประมาณไม่เพียงพอหรือว่าจะทำก่อนหรือว่าทำทีหลังก็ไม่บอกกับชาวบ้านครับผมเนาะไม่ลงเน็ตไม่ลงออนไลน์ไม่ลงลงอะไรให้กับภาคประชาชนรู้เรื่องอะไรเลยครับผมจะปิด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 อย่างเดียวครับผมเนาะหน่วยงานอะไรก็ไม่รู้ครับผมเนาะโอ้ยชนบทย่ำแย่ครับผมเนาะดูครับผมโอ้ย อ่าทำยังไงก็ไม่รู้ครับผมถนนนี่เต็มเลยครับผมนี่เลยโอ้ยมีแต่หินเอ่อหินเอ่อ หินเขาเขาเรียกว่าหินอะไรนะ มันเป็นหินเอ่อ แบบหินหินคลุกครับผมหินคลุกอ่าหินคลุกเอาแต่หินคลุกมาแล้วก็อัดเข้าลงไปครับแน่นๆไม่ไม่ทำอะไรเลยครับนี่เลยอัดอัดแต่พื้นเดียวนี่ดูพื้นใหม่ครับผมเนาะอันนี้เป็นพื้นใหม่ครับผมนี่พื้นเก่าอ่าดูความแตกต่างครับผมเนาะพื้นใหม่กับพื้นเก่าครับผมนี่เลยการที่การคมนาคมชนบทครับผมของเราเนาะนี่ก็เส้นทางสำคัญมากที่สุดเลยครับผมเนาะในเส้นทางการคมนาคมการค้า การค้าการขายครับผมเนาะและก็รูปแบบของการการเกษตรครับผมนี่เลยโอ้ต้องพึ่งนี่ครับผมเนาะ อ่าทำยังไงครับดูหลุมเนี่ยครับผมนี่หลุมโอ้โห อีกไม่ถึงอ่าสิบเมตรครับผมนี่เลยโอ้โหเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นหลุมเป็นบ่อครับผมนี่เลย ดูสัญจรเอ่อการคมนาคมสัญจรครับผมเนาะครับผม นี่ครับผมโอ้ยบริหารยังไงก็ไม่รู้ครับผมโอ้ท่านวิเชียรขาวขำอ่าครับผมท่านนายกอบจครับผมเนาะอ่าแล้วก็ท่านอะไรนะอ่าครับผม เป็นอบตครับผมนะรู้แต่ดาบแหลมดาบแหลมนี่แหละครับผมเนาะเออดูครับผมนี่เลยโอ้โหเป็นหลุมเป็นบ่อครับเป็นหลุมเป็นบ่อโอ้โหทำสามเดือนเมื่อกี้นี่ครับผมเนาะไม่รู้ว่าจะทำต่อหรือไม่ทำต่อครับผมเนาะโอ้ทำเหมือนกับเด็กเล่นขายของครับผมเนาะเออหน่วยงานส่วนกลางครับผมฝากด้วยครับหน่วยงานส่วนกลางทำให้ชนบทอย่างพวกเราประชาชนอย่างพวกเรามองศักยภาพในเรื่องของเจ้าหน้าที่ไม่ดีเลยครับผมเนาะ มองศักยภาพในรูปแบบของเจ้าหน้าที่ไม่มีความสามารถหรือว่าขาดตกบกพร่องอะไรใดๆก็ไม่มีผลกระทบกับภาคส่วนกลางก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งครับผมเนาะก็จะฝากไว้ด้วยครับผมเนาะโอ้ยไม่อยากจะพูดเลยครับผมนี่เลยโอ้ยครับผมเนาะเออรถซื้อมาราคาแพงๆครับราคาเป็นล้านราคาเป็นแสนครับผมเนาะเออก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับมอเตอร์ไซค์ก็เป็นหมื่นครับผมห้าหกหมื่นก็ประมาณนี้ครับผมนะห้าหกหมื่นก็ถ้าชนบทคนไม่มีจริงๆเขาเออสำคัญครับผมเนาะก็เท่ากับเออเป็นล้านเหมือนกับคนที่อยู่ต่างจังหวัดครับเนาะคนที่รวยครับผมเนาะก็ฝากไว้ด้วยครับผมคนที่สำคัญก็สำคัญครับผมอะไรที่เป็นสำคัญก็ฝากไว้ด้วยครับผมหน่วยงานที่ไม่มีความสามารถก็ออกไปครับผมเนาะหน่วยงานส่วนกลางหรือว่าหน่วยงานชนบทครับผมเนาะก็ให้คนอื่นเข้ามาทำแทนครับผมเนาะคลิปนี้โมโหแล้วครับผมเนาะโอ้ทำยังไงครับผมเนี่ยพลังงบประมาณครับผมไม่มีความสามารถเท่ากับคอร์รัปชันครับผมเนาะก็ฝากไว้ด้วยครับผมเนาะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับผมเนาะฝากติดตามด้วยครับผมเนาะ